สุดตลิ่ง พังอ่ะ
เลยไหมครับ
เอาเลยค่ะ
สาริกาโอมาแล้วหรือนั้น
ไม่ต้องให้เขาดำนะเวลาขึ้นลูกครัวตรงหลัง
สาริกา โอมาแล้วหรือนั้น สักุณาไก่แก้วเสียงเจื้อยแจ้วแววกังวาน สาริกาโพมาแล้วหรือนั้น สาริกาโพมาแล้วหรือนั้น สักุณาไก่แก้วเสียงเจื้อยแจ้วแววกังวาน กาโพมาแล้วหรือนั้น สาริกาโพมาแล้วหรือนั้น สักุณาไก่แก้วเสียงเจื้อยแจ้วแววกังวาน
อ่ะร้องไป
สุภฤกษ์เบิกแล้วมาเจอแม่แก้วนพรัตน์ มาเจอแม่สาวลำตัด ดูสวนสัตว์คมสัน มาเจอเหล่าสาวลำตัดให้อึดอัดแสนวิตกเมื่อความรัก หนักสวงอกให้วิตกหัวใจหวั่น
โอ้โห
อยากจะเผยปากเกี้ยว ก็ให้เสียวสยอง บทกลอนยังเฮ้ย
เส้นผม
เส้นผมกระตุกขนลุกพอง ให้เสียวสยองใจสั่น ฉันเป็นลำตัดหัดใหม่ยังร้องไม่สันทัดบทกลอนยังไม่สัมผัสเพิ่งจะหัดเมื่อวันวาน เจ้าหน้าใสแม่ไม้เดีย โปรดช่วยเคลียร์เถิดน้องสาวช่วยรับรักพี่สักคราวอย่าให้พี่เฝ้าก็แล้วกัน กาโอมาแล้วหรือนั้น สาริกาโอมาแล้วหรือนั้น สาริกาไก่แก้วเสียงเจือแก้วแววกังวาน สาริกาโอมา
พูดหวานผ่านคลื่นไส้
แล้วหรือนั้น สาริกาโอมาแล้วหรือนั้น สักุณาไก่แก้วเสียงเจือแก้วแววกังวาน
มาพูดหวานพระพานคลื่นไส้ จนทำให้ฉันเวียนหัวช่างพูดพล่ามทำมั่วนี่แกเป็นตัวอะไรกัน มาบอกรักช่างมากง่ายเสียจริงคุณชายกำมาลอพูดกลิ้งกลอกหลอกล่อทำชีกอไปวันๆตัวฉันนี้สิเป็นหญิงต้องเย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีชาวชนทุกคนรู้ดีพ่อฉันนี้เป็นกำนัน มาเกี่ยวพาราศีตัวฉันนี้ต้องหมองมนต่อหน้าประชาชนจะให้ฉันทนอย่างไรกัน ทำผู้จาอ้อมคอ ฉันคงไม่ยอมเป็นคนโง่มาใช้วาจาคุยโวเดี๋ยวให้จิโกตีกระบาล
โอ้มาแล้วหรือนั้น สาลิกาโพมาแล้วหรือนั้น สำนักไก่แก้วเสียงเจ้าแจ้วแววกังวาน สาลิกาโพมาแล้วหรือนั้น สาลิกาโพมาแล้วหรือนั้นเตรียมละสำนักไก่แก้วเสียงเจ้าแจ้วแววกังวาน โอ้หน้าใสแม่ไม้เดีย โปรดช่วยเคลียร์เรื่องความรัก พี่จะกลัว พี่กลัวจะต้องอกหัก เพราะหลงรักแม่จอมขวัญ
เฮ้ย คนละขวัญ
อ๋อ ตัวของฉันนั้นมาดี แม่มารสีน้องสาว ไม่รับรักพี่ก็ฟาวโอ้น้องสาวในตาหวาน ไม่รับรักพี่นี้ไม่ว่าแต่อย่ามาทำโมโห มาพุ่งพล่านผ่านพะโล จะให้จิกโกตีกบาล ส่วนตัวฉันนั้นรู้ดี ว่าน้องนี้เป็นลูกใคร ลูกใคร เป็นลูกกำนัน ท่านผู้ใหญ่ใครต่อใครก็รู้ดี รู้กัน พังหมดแล้ว <coughs> จะตีกระบาลฉัน อะไรนะมันร้องยังไงนะครับ จะตีกระบาลฉันก็พร้อมจะลองยอมเธอสักหน่อย แม่แก้มขาวสาวน้อย ยืมเป็นสักก้อยสัก2 วัน แล้วหรือนาน สาลิกาโพมาแล้วหรือนาน สำนักไก่แก้วเสียงเจยแจ้วแววกังวาน สาลิกาโพมาแล้วหรือนาน สาลิกาโพมาแล้วหรือนาน สำนักไก่แก้วเสียงเจยแจ้วแววกังวาน
เอากันใหญ่ใส่ไม่ยั้งหรือเจ้างั่งในตาวาวมาพูดพล่ามทำสามหาวดิแกจะเอายังไงกันมาดูถูกลูกผู้หญิงรายเสียจริงพวกปากพลอยบอกมาเจอแก้มขาวแม่สาวน้อยจะยืมเป็นสกอยสัก2 วันฉันเป็นคนนะเจ้าบ้าไม่ใช่เสื้อผ้าที่วางขายจะได้หยิบยืมกันง่ายๆพูดมาได้ไอ้สันดาน ทำพูดยวนกวนบาทาแกนี่บ้าเสียจริงๆมาดูถูกลูกผู้หญิงระวังจะถูกยิงกระบาล มายียวนกวนใจเดี๋ยวแกได้ลิ้มลองลูกกลมๆที่ปืนของคือลูกซองของพ่อกำนัน
โอมาแล้ว
สาริกาโอมาแล้วหรือนั้น สาริกาใจแจ้วเสียงแจ้วแจ้วแววกังวาน สาริกาโอมาแล้วหรือนั้น สาริกาโอมาแล้วหรือนั้น สาริกาใจแจ้วเสียงแก้วแววกังวาน
เออ
ความรักของพี่ไม่ไหวจะเป็นจะตายพี่ก็ยอมพี่จะไม่พูดอ้อมค้อมเพราะเตรียมพร้อมแล้วแจ่มจันทร์จะให้คุณพ่อท่านไปขอ อีกทั้งเรือนหอพี่ก็มี ส่วนเรื่องการงานฉันก็ดีทำหน้าที่ผู้จัดการ เป็นผู้จัดการกสิกรไทยถือหุ้นใหญ่แถมรวยทรัพย์ เราไม่ต้องกลัวจะตกอับมีสินทรัพย์นับพันล้าน ถ้าตกลงเสียกับพี่จะให้น้องนี้เป็นคุณนาย มีพนักงานให้วานใช้เอาใจใส่สารพัน มาแต่งงาน กันเถิดหนา อย่ามัวชักช้าเลยแม่คุณ
เอ้ย
จะพางามเหลือแม่เนื้ออุ่น ไปฮันนีมูนที่เยอรมันแม่พร สาลิกาโอมาแล้วนะ สาลิกาไก่แก้วเสียงใจแจ้วแววกังวานสาลิกาโอมาแล้วนะ สาลิกาโอมาแล้วนะ สาลิกาใจแก้วเสียงใจแก้วแววกังวาน
ช่างหน้าทนคนอะไร ว่าเท่าไรก็ไม่อายมาตามจีบฉันอยู่ได้แกรู้ไหมฉันรำคาญจะให้คุณพ่อเข้ามาขออีกทั้งเรือนหอก็มีให้ มีพนักงานให้วานใช้เอาใจใส่สารพัน
ใช่
คุยว่ารวยทรัพย์นับพันล้านส่วนการงานก็โกหลายเป็นผู้จัดการกสิกรไทยจริงหรือไม่พอจอมขวัญ
ถูกต้องน้อง
เป็นผู้จัดการกสิกรไทยทำคุยใหญ่มีหลายหุ้น จริงหรือพ่อเจ้าประคุณเห็นเดินเตะฝุ่นไปวันๆถ้ารักจริงให้รีบมา อย่ามัวชักช้าเรรวนจะให้ใส่สายสร้อยร้อยกระพรวนให้เฝ้าสวนพ่อกำนัน
สาลิกาโอมาแล้ว สาลิกาโอมาแล้ว
สังวานใจแก้วเสียงเจิดแก้วแววกังวาน สาริกาโอมาแล้วหรือนั้น สาริกาโอมาแล้วหรือนั้น สังวานใจแก้วเสียงเจิดแก้วแววกังวาน
เวลาร้องลูกคู่ตอนจบนะอย่าลากยาวพอกองจบก็จบเลย แจแววกังวานแค่นี้พอ แต่มันเป็นวานเป็นลำตัดที่ไม่เป็น ลำตัดที่ไม่เป็นลำตัด